สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ธันวาก็นอนหลับแล้ว ตอนนี้กำลังพากันเคลียร์เครื่อง เครื่องที่ตัวน้อยใส่บ่ได้เด้
แม่
ตอนยังน้อยน่ะมีแต่ซื้อเด้ เพิ่นมีแต่ซื้อหาซื้อมา โอ้ย บาดนี้เด็กน้อยใหญ่ไว ใส่ตามเทื่อสองเทื่อหนึ่งใส่บ่ได้แล้วบาดนี้ เต็มอาญะเลยบาดนี้
เครื่องมันทำทั้งเบิดเลยนี่พี่น้องเอ้ย
น้ำนี่มันมีสองตัวบ่
มีของป้าลุงฝากมาให้แน่
ตัวนี้ใส่ได้อยู่ดอก น้ำน้องเนยนะ ยามหนาวพุ้นละ
ปุ่นก็หลาย
พร้อมนี่บ่ค่อยได้ใส่ เก็บไว้ มีแต่เก็บไว้พี่น้อง เก็บไว้จ้ะ เสียหาย
ไว้เพิ่นเอียะอันเนาะ
พี่น้อง
โอ้ สิเป็นลมแล้วเนี่ย
เป็นลม
สิท่วมคนแหละ
ก่อนก็สิท่วม
แล้วค่อยปลุกเพิ่น ผ้าอ้อมก็แต่ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมนี่ก็ได้ใส่อยู่ แต่ว่าบ่ได้ใส่หลายผืน อยากใส่ก็สี่ห้าผืน ผ้าอ้อมนี่ก็มีคุณยายซื้อให้ แล้วก็มีพี่ทางฝั่งไทยซื้อ
แล้วก็เฮาซื้อเอาอยู่
แม่น แล้วก็ป้าแพนนี่
แล้วก็ป้าแพน แล้วก็
ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้ แต่จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ถึงตอนนี้บักหำสิใหญ่แล้ว แต่ก็เก็บไว้พี่น้องเอ้ย อนาคตข้างหน้า
ใส่ให้เบิ่งดูหน่อย
พอดีน้องเนย
พับขึ้นวะนี่ พับขึ้น เออ พับขึ้น เออ ขึ้น
แล้วก็สิแยกไว้พี่น้อง ได้พันใส่ก็เก็บไว้ ปัดจากงานอยากใส่
เปิดไฟให้หน่อย ในเฮือน นี่อยู่ในเถียง
เปิดปักปักปัก พร้อมกันตัวใหม่ตัวเก่าหั่นแหละ แต่ว่าคันคนเพิ่นบ่มีผ้าอ้อมก็ให้แบ่งให้ แม่นผู้ได้ลูกน้อย
เครื่อง
มีแต่ผ้าดีๆ ทั้งนั้นเลยเด้
ยันลูก
พันเลยจะไป
ยันลูกบ่มีใส่เนาะ ซื้อมา ซื้อมาแล้ว
เขาเพื่อน เขาเพื่อนเขาว่า
และแม่นอยู่แรกๆ น่ะ จนสิบ่พอเนาะ จนพอได้ซื้อมาอีกโลหนึ่ง ช่วงน้อยๆ เธอใส่เปลืองแฮงเนาะ ซักนี่ห่วย
ช่วงเกิดใหม่เฮาบ่ได้ซักเด้ เฮาอยู่โรงพยาบาลเฮาบ่ได้ซัก มีแต่ใส่แล้วเก็บกินยัดๆๆ ใส่ถุงไว้ตลอด
มาเที่ยงอยู่นี่เลย ใส่ลายผ้าอ้อมนั้นมี4-5 โล น่ะ มีแต่ผ้าอ้อมเลย ตัวไหนก็เอามาไว้นี่ คือผ้านี่ก็โตใส่โตบ่ได้ใส่
หนุ่ม
เนี่ยโตใส่โตบ่ได้ใส่ น้องนะ อ้าวให้น้องเนยพื้นหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ไปเช็ดอาบน้ำแล้วแล้วก็เช็ดโต
เช็ดตัว
ตัวไหนไว้เช็ดเทียง พอดีแหละเนี่ย ให้น้องเนยพื้นหนึ่ง มาชากับ นั่งมากเลย ถ้าเนยได้ฉันต้องได้อีกได้พี่น้องเลย กันก็น้อยใจ เดี๋ยวจะเอาหายอยู่นะคะ
เสือยังเปิ้ลอะไรเสือเปิดกันแล้ว
อ๋อคือผ้าอ้อม แยกใช่ผ้าอ้อมตัวนี้
ไอ้ยังตัวหน่อยได้ใช่ไหมนะ ตัวหน่อยตัว
ตัวนี้ประแพงซื้อให้ ยังเก็บไว้ใช้ต่อไป เวลามีคนที่สองพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้กระโจะ เอาคนนี้ให้โตใหม่ๆ
จะมีหน่อยอีกวะ
เอา
ป้า นี่
หมดเอาออกเอาไปซ่อนนี่นอกคุณมีหมดน้ำเพราะว่า น้ำบ่ได้คอยเก็บเลย บ่น้ำไม่พอนมมา
หนัก
เก็บมา อันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีส่งให้แต่ว่าบ่ได้ใส่เพราะว่าอัน
เป็นเพื่อซักได้
มันคมนะ มันบาดขา แพมเพิร์ส
ไปดังไฟก่อนมัน กำลังเลือกไว้พี่น้องตัวน้อยตัวบ่ได้ใช้ก็เลือกไว้
นี่สิบ่ได้ค่อยได้ใส่ผ้าอ้อมแล้วก็ เสื้อผ้าแล้วเพิ่นยังน้อย
เอื้อยเห็นยังหายขาวนะฮะ
โอ้เหื่อยก็ได้
เดี๋ยวเอาออกให้ไหมย่านี่นะ
นี่ใช่เสือมันน่ะเลยตัวนี้นะ
เห็น เบิ้งเบิ้งเบิ้งเลยห้า
จ้ะ
แม่ก่อนเลย เอากันนั่งนี่
พอแล้ว
ว้า จุ่ม
บ่ขี่เกียมนี่ขี่เกียมนี่ครับ หาเลยบัดนี้
เอาพี่ด้วย
ตัวนี้สิใส่ว่าถุงใหญ่นี่ คือมีตัวใส่ละ
พี่เด็ก
ถุงกับขาดเพราะถุงเลย ปานม้าหยำ เอาออกคอยซ่านี่นะ
ตัดเลยนะ
ว้าไปสั่นออกก่อนมีแต่ขี้ดินโอ้ยลูกอย่าเฮ็ด ตั้งออกกันนี่ค่ะ ใส่บ่ได้เลยช่วงนี้ เบิกลูกหมวกนะว่าใหญ่เลย ใส่เข้าไป
ไม่ได้ก็ได้ก็ได้
เออบ่แม่นสิจัด ไป
โอ้มันมักผ้าแพร่เพิ่นน่ะพี่น้องนะผ้าแพร่แต่น่ะ
ไปให้นักๆที
โอ้ยสุดใจเห็นใส่กับข้านใส่ผ้าแพร่เพิ่นน่ะจื้อแท้ๆ
นี่นะนี่นะมากแห้ง นึกที่นอนก็ต้องมีผ้าแพทย์แบบนี้เลยหนักๆปุกอึก
แม่ว่าคนหน่อยนะ
อย่าไปเฮ็ดหนา นี่สิไว้นี่
ให้ขับไม่เมื่อยบ่
เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่งมันน่าสิจัดเอง มันจะช่วยเลย ใช้ของเนยเลยพื้นหนึ่ง เอาให้น้ำชาพื้นหนึ่ง เดี๋ยวจับบาดแม่
ปรับอยู่เลยพี่น้อย
จะเอาปืนไหน
อาจารย์
ปืนนี่
สีชมพู
ไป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  ไป เอาไว้
มันห่อนเลยเด้อนะบาดปิดแล้วมันก็ห่อน
มาพี่ไว้ไว้มาพี่ไว้ มาเร็วมาเร็ว
ไปเลยก็สิไปเยี่ยงกบเลย M19 น้องเนย เพิ่นมาลาเพิ่นมาบอกน้องว่าเพิ่นมาลาเนาะบอกน้อง น้องชายเพิ่นมื้ออื่นน่ะเอื้อยบ่ได้มาได้มื้ออื่นน่ะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เอื้อยสิไปน่ะเอื้อยต้องหอมก่อนได้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบอกกับน้องเพิ่นแต่สั่งก็อย่างนี้น้องก็บ่ฮู้เรื่องดอก
เออบริมา
เอื้อยสิกินข้าวผัดอยู่โรงเรียนเอื้อยแล้วบ่ได้มา น้องก็คิดฮอดแล้วสิบอกเอื้อยดู ข้อยคิดฮอดแล้วสิ ฮอดเลยเนยแล้ว
สวัสดีป่าลุง
เสือในตำนานได้เนี่ย ใส่แต่ปีกายนี่ ป้าลุงฝากให้
มันเป็นมันกัน อาจจะกล่อง
ผัดไทยพี่น้องเอ้ยจานเดียว
จบ
จบ
ใส่ไข่จังหน่อยสอง
หน่วยครึ่งหน่วยหนึ่งตัวมันน่ะมันอยากหนัก
ระดับถุงอะเต็มมือ
ไปพี่น้อง มาโอ้ กินน้ำไหม
บ่กินดอก
สวัสดีป่าลุง
กินผัดไทยน้องเนยเด้อ ผัดไทยจะมาผัดอยู่ลาว
ใช่
มันไม่กุ้ง
โอ้ยยาวแล้ว อ่ะ ฮะ
อร่อย หืม
เพชรได้ไหม
เผ็ดลาย
บ่เพชรหลาย
มันแซ่บอยู่บ่ล่ะ แซ่บแบบพอใจไปเลย
เผ็ดบ่
ฮอด
อืม ขอบใจกันด้วยค่ะ
มีกุ้งใส่คักเลย
อืม
มีกุ้ง
เนี่ยมีกุ้งมีหมึกใส่อู้สุดยอด มีหมูใส่น้ำ
อืม
หมูไม่หมูใส่
นี่นั่นเลย
ทำหนึ่งได้ไหม อะไรค่ายผิดนะโมน้อย
ถ้าว่าหน่อยคายแบบ
จะไปอ่ะ เธอกินช้างคำคนคน จะกินมา ทำไงเป็นไงท่านไงกินมาท่านได้เผ็ดเผ็ด
เวียงเพชรเนี่ยนะ
มันเผ็ดเผ็ด
ทีละก้อน
นอนก่อนไปนอน
พอดาวก็ยังติดแต่เบิ่งไว้
อะไรวะมามามา
บ่มีเวลาเบิ่ง
โอ้ มากิน
อารมณ์นี่บ่ได้มาเลยพัดลมนี่เป็น
มันจะสูงหัวบ่
มันต้องผ่า เฮ้ยเอาสิเบิด
ไม่เอาทำน้อยๆ
โอ้เป็นตะม่วนได้เลย
โอ้ อยู่เรือบ่ อยู่ท่าอยู่ กองเรือ
แซ่บ ถ้าใครก็แซ่บ
อืม ทำอย่างน้ำพอสิมันบ่ได้ฮะมันฮ้อนมันไม่ฮ้อนมันเผ็ด เป็นยังไง
ตกน้ำบ่ เบิดเลยลูก เป็นพระเอกเนี่ยมันง่ายเนาะเป็นโจรดีกว่าเนาะ
เป็นพระเอกมันก็ดีแล้ว นางเอก
นี่มันคือเป็นแกะ
โจรมันเล่นเล่นอยู่สิเบิดเรื่องบ่ สิจบเรื่องจึงได้ตาย
พระเอกหนึ่งละ พระเอกเก่งเข้าเบิ่งละ
เออ บ่เก่งบ่ ให้สิคอมเมนต์ไปบอก
ให้พระเอกเก่งๆ แนว
อุ้ย กัดมือแม่เลย เก่ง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 นี่ นั่น ป้าแพนซื้อให้
เออ มา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ สบายดี